สวัสดีค่ะ เรามาดูว่าต้นถั่วเดือนกว่าๆออกลูกแล้ว ต้นถั่ว เราปลูกได้เดือนกว่า ทีนี้ตอนนี้เขามีลูกแล้ว แล้วก็สวยงามด้วยเนี่ย เราใส่ ไม้ให้มันขึ้น ทีนี้มันก็ขึ้นแล้ว ลูกมันก็เยอะ ดอกก็มี ลูกก็มี ลูกเล็กลูกใหญ่ มีหมด เราปลูกยังไง เราไม่ต้องอะไรมากมาย ขุดหลุม แล้วก็หยอดเม็ดลงไป แล้วเราก็เอา ขี้ไก่ก็ได้ มากบหลุมไว้ กบหลุมไว้แล้วก็รดน้ำ แค่นั้นแหละ เขาก็ขึ้น แล้วเขาก็ออกดอก แล้ว เราก็เอาจุลินทรีย์ เอาจุลินทรีย์ มารด มาฉีด ฉีดให้ดอก ให้ยอด ให้ลูกเขาติด ฉีดจุลินทรีย์ สามสี่วันก็ได้เก็บแล้ว ลูก ถั่ว จะว่าถั่วฝักยาวก็คงไม่ใช่หรอกมั้งเนี่ยมันสั้นๆอย่างเงี้ย หรือว่าใช่เนี่ยเนี่ยก็ยาวนะ ถั่วฝักยาวหรือว่า ถั่วอะไรเนี่ย เพราะมันยังไม่โตไม่รู้ว่ามันยาวหรือสั้น เดี๋ยวก็รอดูให้มันโตกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ว่าสามวันแล้ว ลูกเขาจะแก่แค่ไหนแล้ว ถึงแล้ว นี่จ้ะ โอ้ยสามวัน ต่อมาเนี่ย ใหญ่แล้วก็ยาว สวยโอ้ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลย เนี่ย ดกแล้ว สวย ลูกเล็กลูกใหญ่มีเยอะแยะ ยาวแล้ว สวยมากเลย ยาวแล้ว ลูกมันออกขาวๆ น่าจะหวานเนาะ ลูกแบบนี้น่าจะหวานหวาน ออกดอกออกผลเยอะแยะเลย ถั่วที่เราปลูก ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ครั้งเดียว ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ปุ๋ยขี้ไก่ ดกมากเลย ฝั่งนี้ อยู่ข้างบน ดู ลูกขาวๆ ลูกออกขาวๆ ลูกไม่เขียว น่าจะอร่อยหวานๆแหละ ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียว ฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สวย นอนอยู่กับดิน ถั่วนอนอยู่กับดิน ถ้าใครดูคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยจ้า ปลูกไม่ต้องใส่ ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่ ลูกดกมาก